สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาเดือนครับ ตอนนี้เราในเกม Home Sweet Home อี พี ที่แปด ว่าแต่ว่าเรามุดออกมา อ้าว มันทำไมไม่ต่อเนื่องวะ หรือว่ามันเป็นประตูนี้ เออ เราน่าจะมุดออกจากตรงนี้นะครับ พอดีมันคัดซีนมันตัดมา โอเค อืม ที่นี่ที่ไหน เจนอยู่ที่นี่ เอ่อ ไม่มีอะไรเก็บ อืม หึอ๋อ นึกว่า เค ยู วาย ตกใจ หึเสียงอะไรวะ มีอะไรเก็บไหม เหมือนเสียงอะไรตก เดี๋ยว ดูตรงนี้ก่อน อุ๊ย อุ๊ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ อุ๊ย ไม่น่ามีใคร อ่า มาดูหลอนๆวะ เออ ส่องไม่เห็นข้างนอกด้วยนะครับ เฮ้ย ประตูอะไรปิด หลบได้ไหม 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 หลบไม่ได้นะครับ เอ๊ะ อันนี้คือหลบ อ๋อ นี่ไง ออกจากตรงนี้ ไม่น่ามีอะไรให้เก็บด้วย แต่เอ๋ เฮ้ย ทำไมห้องนี้มันมืดผิดปกติ อืม เหมือนจะเป็นคณะศิลปะอะโอ้ อะไรอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รูปใครอะ นี่รูปน้องเบลหรือว่าเจนอะ ตุ๊กตาที่เต็มไปด้วยตะปู เขาเรียกอะไรหุ่นพยนต์เหรอ หรืออะไร คือเข้ามาเก็บแค่นี้นะ เปิดน้ำได้ไหม ไม่ได้ เข้ามาทำไมก่อน จะมีอะไรจ้าเอ๋เราไหม อ่ะ ไม่มีนะครับ ต้องเดินออกไปสินะ อ่า มันเงียบผิดปกติเว้ย เนี่ยพอไม่เงียบก็อย่างเงี้ย เอาเปิดไม่ได้ อันนี้ก็เช่นกัน บรรยากาศเหมือนพร้อมจะมีอะไรโดดลงมาเลยเว้ย เอากีตาร์ไปฟาดผีได้ปะ เออ อะไรวะเนี่ย ไม่มีตู้ที่หลบได้เลย เอาเดินไม่ได้ด้วย อ่า เสียงอะไร อืม หืม เสียงตู้น้ำเหรอ วิ่งได้ไหมอุ๊ย มีเจอโน้ตเจอโน้ต อะไรอ่ะ เหมือนมีสัญลักษณ์อะไรบอกสักอย่างนะครับ สัญลักษณ์บางอย่างชิ้นที่หนึ่งเอาล่ะต้องเก็บสะสมสัญลักษณ์นะครับ puzzle อีกแล้วเหรอโอ้โหงานถนัดอีกแล้ว นานแน่เลยคลิปนี้ เปิดไม่ได้นะครับ ตกลงเราอยู่คณะอะไรเนี่ย อะ ต้องหารหัสมาเปิดประตูอ่า ไม่มีรหัสอีกแล้ว puzzle เยอะอีกแล้ว มีแต่ puzzle แล้วเมื่อไหร่จะมีผีอ่ะ อืม <laughs> ถามหาทำไม <laughs> มันห้องโล่งๆจังเลย โล่งไปหรือเปล่านะ โล่งไปหรือเปล่านะ หึ อ๋อเรามาวางไว้ตรงนี้ แสดงว่าเราต้องหาอันต่อไป อะไรอ่ะ คุณไสยฝังรูปฝังรอยแท้จริงของอวิชชาฝังรูปฝังรอยนั้นผู้ถูกกระทำถูกสวมรอยจากวิญญาณคนตายในป่าช้าที่มากับดินปั้น และจะสูญเสียตัวตนไปจนสิ้นวิญญาณคนตายจะติดตามผู้ใช้วิชาไปตลอดจนกว่าจะตายจากกันแม้จะห่างกันเพียงวันเดียวก็จะทรมานดุจไฟเผา ร้อนรุ่มจนอยู่ไม่ได้ โอ้ คนที่โดนไอ้คุณไสยฝังรูปฝังรอยนี้ก็คงจะแบบว่าเอ่อ อืมเมื่อกี้ว่าจะพูดเลย ลืม อ่าเวลาเราโดนคุณไสยไอ้ฝังรูปฝังรอยไปนะครับ มันเหมือนทำให้เราไม่สามารถห่างกันได้อะเออมันจะร้อนรน ตะอี เอาจริงๆนะประตูเยอะผมก็รู้สึกว่าจะเริ่มหลงทางแล้วนะอันนั้นทางที่เรามาเนาะ เปิดไม่ได้นะ โอ้ เอ๋ ไม่มีอะไร อืม มารยาทดีนะ ปิดประตูให้ด้วย อะไรอะ ไดอารี่ของเจน และแล้ววันนี้ก็คงต้องนอนเบื่ออยู่บ้านอีกตามเคย ทิมโทรมาบอกว่างานที่บริษัทยังไม่เสร็จดี ทั้งๆที่นัดกันเอาไว้แล้วว่าคืนนี้จะต้องออกไปเที่ยวด้วยกัน วันหยุดของทีมผ่านไปหลายวันก็แล้ว แต่ทำไมยังต้องทำงานอีกนะ แล้ววันหยุดของเราสองคนล่ะ บางครั้งเราก็สงสัยนะว่าเขาเบื่ออะไรเราหรือเปล่านะ จริงๆเราเองก็คุยไม่เก่งเหมือนเขียนหนังสือด้วย บางทีก็แอบคิดนะว่าวันหนึ่งเราควรที่จะเอาใจเขาบ้าง หรือจริงๆแล้วเราควรจะเปลี่ยนที่ตัวเราเหมือนกันนะ คิดไม่ตกจริงๆเลยอ่ะ อืม เจน คือมาเก็บไดอารี่แค่เนี้ย อ่า เหลือห้องนี้ อืม เอ๊ะ มีอะไรให้เก็บอ่ะ ชิ้นที่สองเหรอ อ่า ชิ้นที่สอง มันปริศนามันเป็นยังไงวะ อะไร อย่านะ มันไม่มีอะไรให้ให้หลบนะ โอ้ แล้วเสียงเกมมันหายไปไหนเนี่ย ไม่มีแบบเสียงบรรยากาศอะไรเลย เอ๊ะ อ่ะ อะไรมุดเข้าไป ไหน ไม่มีนะครับ ชิ้นที่สาม แล้วเราก็เอาไปแปะที่นู่นเนาะ วิ่งได้ไหมอะ ไม่กล้าวิ่งไหม เอ๊ะ เสียงอะไรอะ ปิดได้ไหม ปิดได้ไหม อ่า ปิดปิด เอ่อ ทำยังไงนะ อะ อะ เดี๋ยวนะ กดอะไรนะ เอ้า กดยังไงอะ เดี๋ยวเมื่อกี้มัน มันเหมือนกดแล้วมันขึ้นภาพทับซ้อนใช่ไหม เอ๋ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว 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 เมื่อกี้มันเป็นตัวเลข สามสี่หกเหรอ ใช่ไหม เห็นเป็นเลขสามสี่หกนะ เดี๋ยวลองดูดิ มันจะมีประตูที่ อ้าว เออว่า <laughs> ประตูนั้นอยู่ตรงไหนวะ ประตูที่มันมี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าคีย์บอร์ดผมมีปัญหา แป๊บหนึ่งนะ เก้าห้าสาม ไม่สามห้าหกก็เก้าห้าสาม อืม ทำไมมันได้ออกมาไม่ไม่เหมือนกันวะ ไม่สามห้าหกก็เก้าห้าสาม อ่า อันนี้ผม รีเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้ เพราะว่า เออไม่รู้เกมมันค้างหรืออะไร เวลาเรากด ดู เอ่อ กดตัว อี อะครับ มันเด้งออกทันทีเลย อะไรนะ สามห้าหก เก้าห้าสาม เก้าห้าสาม อุ๊ย อ่า เอ้า เดี๋ยวนะ แล้วรอบแรกเราได้เลขอะไรวะ อืม ปิดแรงจังเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่คุ้นเคย อืม เดี๋ยวแล้วมันจะมีที่หลบปะเนี่ย เอายืนนิ่งด้วย อ่า ไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหม เดินเป็นวงกลมเหรอ จริงด้วยครับ อันนี้เดินเป็นวงกลมนะ น้องเดินจงกรมแหละ แล้วเราจะต้องไปทางไหนวะเนี่ย เรายังไม่มีเป้าหมายเลย ซ้ายหรือขวา อุ๊ย รองเท้าน้องเปื้อนเลือดด้วยนะ เพิ่งเห็น <laughs> มีเวลามาสังเกตด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้นี่ ไม่ใช่ ไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้ แล้วทำไมอยู่ๆมันเดิน <laughs> แพทเทิร์นมันไม่เหมือนเดิมวะ อะไรอะ รูปถ่ายปริศนา เดินถึงไหนแล้ววะ อันนี้คือมาเก็บรูปไปเฉยใช่ไหม ประตูเข้าไม่ได้ โอเค ตาเอ๋ ไหนนะ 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 อึ๊บ อยู่ไหนอะ เอาอย่าหายไปนานสิ ใจคอไม่ดีเลย ได้ยินได้เสียง อืม เหมือนจะอยู่ใกล้ๆแล้วนะ อย่าบอกนะ ว่าจะเดินออกมาจาก นั่นไง ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียว ไม่เห็น เห็น เห็น เห็นไหมเฮ้ย เห็นได้ไง ไม่ แล้ว แล้ว แล้วกูจะไปหลบไหนอะ มันมีที่ไหนหลบวะ วิ่งให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม จุกได้ไหม จุกแถวนี้ได้ไหม จุกแถวนี้ได้ไหม หลบ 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 หลบอย่างนี้ได้ไหม กรุณารักษาความปลอดภัย กรุณารักษาความ เอ้ย รักษาความสะอาด โอ๊ย หลบอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า อุ้ยหน้ามืดเลย หมายถึงว่าตัวละครหน้ามืดเลย พูดไม่ทันขาดคำครับเมื่อกี้ บอกแล้ว คิดอยู่ว่ามันจะหลบ คิดอยู่ว่ามันจะออกมาจากตรงนั้น อึ๊บ โอ้ย มีตู้ โอ้ กว่าจะเห็นตู้ ก็เสียเลือดเสียเนื้อหมดแล้วครับ เออ แล้วไอ้ตรงนี้มันเปิดยังไงอ่ะ ตอน อี พี ก่อนก็เปิดไม่ได้นะครับ มันเอาอะไรเปิดวะ หรือว่ามันต้องเก็บอะไรก่อนวะ อืม เอ๊ะ หรือว่ามันล็อกเกอร์เดิม เอ้า ฮะ ฮะ เอ้า มันกลับมา ล็อกเกอร์นั้นนี่หว่า เอ้า วาร์ปได้อีกแล้ว ไอ้ที่มันมีผีกล้องวงจรตรงเนี้ย เอ้า เอ้า คืออะไร อยู่ๆก็อยากออกมาก็ออกมาอย่างเงี้ย คือเป้าหมายเราคืออะไรเนี่ย แล้วน้องอยู่ไหนอะ เอาอย่างน้อยก็ไม่มีผีกล้องวงจรปิดนะ แต่ว่าน้องอยู่ไหนนะ ไม่เป็นไรครับ แถวนี้เรารู้จักดีครับ เรารู้ว่าเราต้องวิ่งไปไหนครับ เราชินมากเลยตรงเนี้ย คือ <laughs> ใช้เวลากับมันนานมากตรงเนี้ย ไม่ใช่ อยู่อีกห้องนึง หึ หลบที่เดิมอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันแพทเทิร์นเดิม เออ เหมือนเดิมเลยนี่ หมายถึงว่าที่เดิมเหรอ เปล่า ตายเหมือนเดิม เราผ่านมาแล้วครับ เรา เราไม่ตายง่ายหรอกตรงเนี้ย เดจาวูมาก เฮ้ย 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 อย่าหันมานะ เฮ้ย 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 อย่านิ่ง อย่านิ่ง โอ้ย มันนิ่งไปพักหนึ่งครับ ตกใจนึกว่าจะหันแบบแฟบมาเลย กระดึบ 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 แล้วมันให้เรากลับมาที่เดิมทำไมอ่ะ ออกขวา แพทเทิร์นเดิมด้วยนะ เนี่ย บอกแล้ว ผู้มี ผู้มีประสบการณ์ กว่า หนึ่งชั่วโมง ในห้องนี้ แต่เอ๋ อืม วิคัตเตอร์สีเหลืองด้วย สังเกตอะไรสีคัตเตอร์วะเนี่ย แล้ว เอ้า แล้วยังไงอะ แล้วเราก็ เอ้า แล้วเมื่อกี้มันชั้นไหนวะ เอ้า ลืม เอ้า ตก ตกลงเราต้องไปชั้นไหนอะ ตอนแรกมันอยู่ชั้นสามเว้ย แล้วเราลงไปชั้นสอง ตอนนั้นมันยังเปิดอะไรไม่ได้ใช่ปะ แล้วนี่ชั้นไหนชั้นสี่เนาะ เดี๋ยวลองลงไปชั้นสองครับผม หรือเปล่าวะ เล่นเองก็ลืม ผมยิ่งจำทางเก่งๆอยู่ แล้วเสียงคัตเตอร์มันก็แบบเหมือนเกาะอยู่กำแพงเนี่ย
เจน
อ๋อประตูนี้ ประตู
เจน ทำไมต้องหนีผมด้วย
เอออยากรู้เหมือนกัน
เจน
มัน มันใช่เจนเหรอวะ เอ้าสายสิญจน์อีกแล้ว ตอนนี้อยากรู้มากเลยทำไมเจนวิ่งหนีเรา หรือว่าเราเป็นคน หรือว่าเราเป็นคนที่ตายไปแล้ววะ แล้วแบบเจนก็เห็นเราเป็นผีอะไรเงี้ยเออเหมือนเราพยายามวิ่งไล่เจนแล้วเจนก็วิ่งหนีผีก็คือตัวเรานั่นเอง ว้าว นี่บท บทละครอะไรวะเนี่ย แต่ถ้าเจนเป็นแต่ถ้าเราเป็นผี เราจะโดนผีจ้วงเหรอ ไม่น่าใช่นะ หืม อะไร กุญแจห้องหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งมันคือห้องไหนวะ เอ้ย มันคืออะไรอ่ะอย่าบอกว่าเทน้ำมนต์ใส่สายสิญจน์แล้วประตูเปิดนะ จริงด้วย น้ำมนต์เอาเอา น้ำมนต์จัดเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วไปมักรู้จักและคุ้นเคยน้ำมนต์มีฤทธิ์อำนาจในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายน้ำมนต์เกิดจากการนำน้ำปกติมาผ่านประกอบวิธีกรรมจะใช้น้ำจากแหล่งใดก็ได้แต่ต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์หากน้ำมนต์ถูกปนเปื้อนด้วยสิ่ง อุจจาระต่างๆเช่นเลือดหรือปัสสาวะน้ำมนต์ก็จะหมดความศักดิ์สิทธิ์ลงไปทันทีอืม แหมเดาไม่ผิดเลยว่าต้องเป็นน้ำมนต์ครับราดนี่แล้วก็อ๋อโยงสายสิญจน์ผมว่าเป็นเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร ฮะ ฮะ อุ้ยใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย เพราะว่าเราไม่มีทางหนีนะถ้ามันวิ่งเข้ามา ไม่เห็นด้วยว่าตัวอะไรมาเมื่อกี้แต่เหมือนจะมีหยดเลือดลงมาแล้วเป็นรูปร่างคนนะครับแล้วก็หายไปเลย นึกอยากจะกรี๊ดก็กรี๊ดนะมึงเนี่ย แต่ว่าหลังจากที่เราจบไปหลาย อี พี นะครับผมมีภูมิต้านทานมากขึ้นเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยเห็นนี่คือกรี๊ดแตกเลยนะเออเดี๋ยวนี้แบบคุมสติได้ดีมาก มั้ง <laughs> จะบอก จะบอกว่าคุมได้ก็ไม่ใช่ครับผม เอ้า ก็คือไม่มีอะไรอ่ะเนี่ย อ๋อห้องนี้ห้องนี้มันเป็นกุญแจห้องนี้ เปิดสิลูก ว้าวใครก็ทำห้องอย่างนี้ที่โรงเรียนกันนะ ว้าวดูยันนั่นสิ ไอ้กะโหลกแดงนี่ก็ยังตามมานะอ่ะแล้วก็ห้องต่อไปใช่ไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งสามศูนย์หก อย่าบอกว่าห้องนี้นะตลกเลยนะ คือเราต้องจำแพทเทิร์นสีของยันปะ อ่ะฮะ อะไรอ่ะ ใครมาปิดตาจ้าเอ๋เราเมื่อกี้ แปดหนึ่งหนึ่งแปด อย่าบอกว่าวาร์ปนะ เฮ้ย เฮ้ย มีผีมาวาร์ปให้เราด้วยเว้ย เออว่ะ อันนี้ไปห้องเหลืองเมื่อกี้ อันนี้เป็นห้องแดง เดี๋ยวนะ ทำไมมาห้องนี้ได้ยินเสียงไอ้ โอ้ย ได้ยินเสียง น้องอยู่ข้างนอก กุญแจห้องน้ำ เราต้องไปทำอะไรในห้องน้ำวะเนี่ย ผีอยู่นี่แสดงว่าเราต้องเล่นตรงนี้แหละ ที่ไหนมีผีเราน่าจะได้เล่นตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่ อยู่ประตูไหนวะ หมอบไปก่อน อืม น่าอยู่ฝั่งนี้วะ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม เสียงมันเหมือนมาจากข้างหลังแล้ววะ ไม่ชัวร์เลยว่ามาจากฝั่งไหนนะ ขอยืนตรงนี้ก่อนได้ปะ อยากรู้ว่าน้องจะออกมาจากฝั่งไหนอะ อ๋อ อ๋อ เหมือนน้องเดินไปฝั่งนู้นเปล่า อันเก่าครับอันเนี้ย ฮะ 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 หึ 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 เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก เอาน้องอยู่ฝั่งไหนเนี่ย แล้วผมจะกล้าออกไปไหมเนี่ย โอ้มี มีห้องวงจรปิดอีกแล้ว ห้องเก่าที่คุ้นเคย เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเห็นนะ แล้วเราหลบตรงไหนได้บ้างเนี่ย อุ้ย ยัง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 ไม่สตาร์ทเครื่อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลบอย่างนี้ได้เปล่า คือน้องต้องเอะก่อนแล้วน้องถึงจะสตาร์ทเครื่องนะครับเมื่อกี้น้องเกือบจะสตาร์ทเครื่องแล้วเสียงเป็นไรเนี่ย <laughs> อยู่สติก็หายไป น่าจะกลับไปแล้ว โอ้ยโน ก็คือน้องจะเดินผ่านสองประตูนี้แล้วเราก็ต้องหาทางไปฝั่งนู้นทำไมมันเหมือนกลับมาที่เดิมวะเนี่ยนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ คือต้องรอแบบ น้องเดินผ่านไปรอบหนึ่งอะเดี๋ยว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เดินอย่างนี้ น้อง น้องไม่ควรเดินมาอย่างนี้ แล้วพี่จะวิ่งไปไหนอะ หยุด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 กลับหลังโอ้ย น้อง น้อง น้องทำพี่ใจหายอะ พี่จนมุมนะน้องเดินมาตรงนี้ ขอบคุณมากครับที่ไม่เดินมาต่ออีกนิดนึงอะ ฮะ อ๋อเห็นตรงนี้ ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่น่าวิ่งไม่น่าวิ่ง ไม่น่าวิ่งไม่น่าวิ่งไม่น่าวิ่งน้องได้ยินเสียงลืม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  วิ่งสวนทางได้ไหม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  สวนทางได้ไหม เดี๋ยวนะมันเข้านี่มันจะรอดเหรอ อุ้ย อย่าบอกนะว่ารอดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้น้อง โอ้โหรอดก็บ้าแล้ว <laughs> ทำไมกูไม่วิ่งต่อวะ โผล่ไหนเนี่ย